ในช่วงหน้าร้อนนะคะ โคในฟาร์มส่วนมากเนี่ยก็มักจะมีอาการหอบเนาะแล้วก็กินน้ำมากขึ้นนะคะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่ควรมองข้าม เพราะมันมักจะเป็นต้นเหตุนะคะ ซึ่งนำมาสู่ปัญหาในฟาร์มของเราได้ แล้วก็มีผลกระทบต่อในเรื่องของผลผลิตด้วย แล้วปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปฟังกัน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เมื่ออากาศร้อนเนี่ยโคเขาจะมีพฤติกรรมนะคะ ในการระบายความร้อนเนี่ยผ่านการหายใจค่ะ ซึ่งถ้าสมมติช่วงไหนอากาศร้อนมากๆเนี่ยโคเขาก็อาจจะหายใจหอบได้มากถึง แปดสิบ ครั้งต่อนาทีเลยค่ะ โดยพฤติกรรมการหอบถี่ๆนะคะ ก็จะมีผลต่อโคนะคะ ก็คือจะทำให้การเคี้ยวเอื้องเนี่ยลดลงทำให้มีการหลั่งน้ำลายนะคะ ซึ่งเป็นสารปรับสมดุล พี เอช ของกระเพาะลูเมนตามธรรมชาติเนี่ยลดลงด้วยทำให้โคตัวนั้นๆนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดกรดเกินในกระเพาะนะคะ หรือโรคแอซิโดซิสค่ะ ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาอื่นๆด้วยนะคะ เช่นปัญหาเจ็บกีบเท้านะคะ หรือกีบเท้าอักเสบค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการกินน้ำค่ะ โดยในช่วงที่อากาศร้อนมากๆนะคะ โคเขาก็จะกินน้ำมากขึ้น แล้วเวลาที่กินน้ำเยอะอ่ะในเรื่องของน้ำเนี่ยมันก็จะเต็มกระเพาะนะคะ ทำให้กินอาหารได้น้อยลง ซึ่งพอกินอาหารได้น้อยลงนะคะ ก็จะส่งผลทำให้โคตัวนั้นๆเนี่ยได้รับสารอาหารที่ลดลงตามไปด้วยค่ะ และผลกระทบที่ตามมาเป็นอย่างแรกเลยคือ โคจะเกิดความเครียดจากความร้อนค่ะ เพราะไม่สามารถระบายความร้อนออกจากร่างกายได้ทัน อันเนื่องมาจากโคเนี่ยมีพลังงานไม่เพียงพอนะคะ ที่จะใช้ในการระบายความร้อนเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกาย และแน่นอนว่าจะส่งผลต่อประสิทธิภาพการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปริมาณและก็คุณภาพของน้ำนมที่ลดลงค่ะ อีกทั้งนะคะก็อาจจะมีผลต่อในเรื่องของการเป็นสัดด้วยนะคะทำให้เป็นสัดไม่ชัดเจน ผสมติดยากนะคะ อัตราการผสมติดลดลง นอกจากนี้นะคะยังอาจพบปัญหานะคะในเรื่องของการแท้งตายของตัวอ่อนในระยะแรกด้วยค่ะ และหากอากาศร้อนมากๆนะคะ แม่โคเนี่ยก็มักจะหาที่นอนนะคะที่เย็นๆ ซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยไอ้ที่เย็นๆนะคะ ก็มักจะมีสภาวะที่มีความชื้นแฉะเยอะนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าบริเวณเหล่านั้นเนี่ยก็มักจะเป็นจุดที่มีการสะสมของเชื้อก่อโรคจำนวนมาก ซึ่งก็อาจจะมีผลทำให้เกิดเต้าลมอักเสบแบบไม่แสดงอาการตามมาได้ค่ะ แล้วเราจะจัดการปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะก็จะแนะนำเป็นการแก้ปัญหาที่สามารถทำได้แบบระยะยาวเนาะก็คือการปรับให้โรงเรือนเนี่ยมีลักษณะเป็นหลังคายกสูงขึ้นเนาะแล้วก็มีลักษณะโปร่ง ซึ่งก็จะช่วยทำให้การถ่ายเทของอากาศเนี่ยเป็นไปได้ดีมากขึ้น หรืออาจจะจัดการแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้เลยก็คือการติดตั้งพัดลมนะคะภายในโรงเรือน การพ่นน้ำที่ตัวโคนะคะ การใช้วิธีอาบน้ำโค หรือจะใช้วิธีการหยดน้ำบนหลังโคก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งวิธีเหล่านี้นะคะก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยนะคะ ที่จะช่วยลดความร้อนออกจากตัวโคค่ะ วิธีที่สองนะคะก็คือการจัดการด้านอาหาร โดยเราอาจจะเปลี่ยนมาให้อาหารในช่วงเช้านะคะ หรือช่วงที่มีอากาศเย็น หรืออาจจะทำการแบ่งอาหารเป็นหลายๆมื้อต่อวันนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือการเพิ่มความเข้มข้นของโภชนาการอาหาร และที่สำคัญนะคะก็คือควรมีอาหารหยาบคุณภาพดีอยู่เสมอค่ะ และอันดับสุดท้ายเลยนะคะก็คือในเรื่องของการจัดการน้ำค่ะ ก็อย่างที่เราว่าไปเนาะว่าในช่วงที่อากาศร้อนเนี่ยโคเขาก็ยิ่งกินน้ำมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสะอาดของน้ำนะคะ แล้วก็อุณหภูมิของน้ำเนี่ยจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ โดยน้ำนะคะเราควรมีการจัดการวางในที่ร่มนะคะ เพื่อที่ให้โคเนี่ยเขาสามารถที่จะกินน้ำได้อย่างเต็มที่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าคลิปของเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีคำถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัตว์ชนิดไหนนะคะ โคเนื้อโคนม สุกรหรือสัตว์ปีก ก็สามารถที่จะทักเข้ามาหาเราได้ทุกๆช่องทางการติดต่อได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ